สวัสดีทุกคน ขอบคุณมากที่ช่วยเรา ลิงก์ทั้งหมดสามารถพบได้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ท่านผู้ชมที่รักฉันขอให้คุณยกนิ้วให้ฉันล่วงหน้า สิ่งที่คุณชื่นชอบเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาโครงการ GURU.Markets ตอนนี้เราจะมาดูตัวชี้วัดพื้นฐานหลักของบริษัทการ Sweetgreen Inc. SG Ticker SG การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบันณวันที่ 16 มิถุนายน 2024 โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Sweetgreen Inc. SG อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Public Catering มีองค์กร 55 องค์กรเข้าร่วมการประเมินซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนได้ดีมาก เริ่มจากข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน มาดูตัวบ่งชี้แต่ละตัวโดยละเอียดเพิ่มเติมอีกหน่อย หากคุณสนใจคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ คุณสามารถดูพารามิเตอร์ทั้งหมดขององค์กรที่กำลังศึกษาได้ละเอียดยิ่งขึ้น คุณสามารถดูฐานข้อมูลพร้อมโครงสร้าง ticker ของบริษัทได้ตามลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ เราขอให้คุณแชร์ลิงก์ไปยังวิดีโอกับเพื่อนของคุณ ขอบคุณสำหรับการโพสต์ใหม่และความช่วยเหลืออื่นๆ มันช่วยได้มากในการทำงานของฉัน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Sweetgreen Inc. SG มีมูลค่า 3.57 พันล้านดอลลาร์ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 619 พันล้านดอลลาร์ Sweetgreen Inc. SG มีส่วนแบ่งร้อยละ 0.577 และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 0.41 พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ 38 พันล้านดอลลาร์ Sweetgreen Inc. คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 1.08 เมื่อเปรียบเทียบหุ้นในตลาดหลักทรัพย์กับการแปลงตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลแล้วเราจะเห็นดังนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Sweetgreen Inc. SG ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดเท่ากับร้อยละ 0.577 มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ 1.08 ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึงร้อยละ 87 การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและมูลค่าตามบัญชีของหมวดย่อย D 1 คะแนน การประเมินบริษัททั้งหมด Sweetgreen Inc. SG จะถูกสาธิตในตอนท้ายของวิดีโอ โปรดดูตรรกะของการวิเคราะห์ให้จบ หนี้ขององค์กรมีจำนวน 0.266 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามงบดุลคิดเป็นร้อยละ 64.9 ของเงินทุน ส่งผลให้ระดับหนี้ของบริษัททนได้ 0 คะแนน อัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรของบริษัทคือ 0 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 25.8 ซึ่งแย่กว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย การประเมินอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรของบริษัทเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย แย่มาก -2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่-106 ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าสำหรับ 12 เดือนข้างหน้า สิ่งนี้ไม่ดีสำหรับบริษัท การประเมินผลกำไรที่คาดหวังในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทคือ 5.8 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 2 สูงกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 190% การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อตัวชี้วัดรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 620 ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ที่คาดการไว้ในช่วง 12 เดือนข้างหน้า และนั่นเป็นผลเสียต่อราคาของบริษัท การประเมินปริมาณการขายในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ไม่ดี -1 คะแนน อัตรากำไรขั้นต้นคือ -17.2% โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ 7.9% ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 25.1 การประเมินอัตรากำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ยอมรับได้ -0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรประเภทย่อยคือร้อยละ 0.255 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง 126% และข้อเท็จจริงข้อนี้สะท้อนถึงความไม่สมดุลในมูลค่าตลาดของบริษัท Sweetgreen Inc. อาจจะไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ 578,000 ดอลลาร์ และในหมวดหมู่ย่อย 255,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 126.7 การประมาณจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ 0 คะแนน กำไรต่อพนักงานคือ 0,000 ดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 9.9 พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 100% การประมาณกำไรต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ -0.5 คะแนน รายได้สำหรับพนักงานแต่ละคนขององค์กรคือ 100,000 ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อย 125,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ 25% การประมาณรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ -0.5 คะแนน หุ้นเพื่อขายคิดเป็นร้อยละ 12.7 โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ 6.3 นี่คือการประเมินมูลค่าของการบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับร้อยละ 53 ของบริษัท Sweetgreen Inc. SG สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับนี้จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ 43 อาจเป็นไปได้ว่าหลักทรัพย์ประเภทย่อยมีมูลค่าต่ำกว่าของบริษัท Sweetgreen Inc. SG เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Sweetgreen Inc. SG และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Sweetgreen Inc. มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ 189.6 เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาสำหรับหมวดหมู่ย่อยลบ 5.8% สิ่งนี้ไม่ได้ระบุอะไรอย่างชัดเจน แต่ต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ก่อนที่จะแสดงคะแนนรวมผมขอความกรุณา เขียนแบบประเมินหุ้นบริษัทของคุณ Sweetgreen Inc. ในความคิดเห็นของวิดีโอนี้ เราอ่านความคิดเห็นทั้งหมดและพยายามอย่างหนักที่จะตอบเกือบทุกความคิดเห็น ความคิดเห็นของคุณช่วยกระจายช่องได้อย่างมาก GURU.Markets ผลลัพธ์ -5.5 จาก 10 คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 0.7 คะแนน หากมองอย่างกว้างๆภายในตลาดโดยรวม โปรดทราบว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดคือ 0.4 จุด เทียบกับคะแนน-5.5 คะแนนสำหรับ Sweetgreen Inc. SG ไปที่ตารางคำสั่งซื้อที่มีอยู่กันเถอะลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดเกี่ยวกับข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้นและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดอยู่ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ จากผลการวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัท Sweetgreen Inc. SG GURU.Markets เปิดข้อตกลงเพราะว่า Sweetgreen Inc. นี่คือบริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปที่สุดในประเภทย่อย ขอบคุณมากสำหรับการชมวิดีโอนี้และการใช้ระบบข้อมูลจาก GURU.Markets พวกคุณทุกคนคือผู้ชมที่ยอดเยี่ยมที่สุดอย่างแท้จริง